สวัสดีทุกคนเรามาแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรกันดีกว่า เนาะอ่ะ จากโจทย์เขาให้มาสองสมการ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะใช้วิธีไหน อ่ะ อันนี้ไม่มีการวาดกราฟประกันนะให้ใช้สองวิธีที่เหลือ มาเริ่มใช้วิธีที่สองก่อน การกำจัดตัวแปร เลือกมาจะกำจัดอะไร เพราะถ้าเป็นครู ครูจะกำจัดเลขตัว x นั่นเอง เนาะทำยังไงให้มันกำจัดกลายเป็นศูนย์ นักเรียนตรงนี้ดูนะ x กับ สาม เอ็กซ์ ตอนนี้มันไม่เท่ากัน มันถึงจะเอามาลบกันก็ยังเหลือ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม บวกกันก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ ต้องทำให้มันเท่ากันก่อนนะ โดยเรานำสมการที่หนึ่ง นักเรียนดูสัญลักษณ์ดีๆนะ สมการที่หนึ่งใส่วงเล็บด้วย ต้องไปคูณอะไรมันถึงจะเท่ากัน ตัว x ที่เราจะกำจัดเนี่ย คูณด้วยสามทั้งสมการจะได้ คูณทั้งสมการนะนักเรียน จาก x ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ เพราะสามคูณหนึ่งใช่ไหมสามคูณหนึ่งได้สาม บวกเจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด y เท่ากับ แปด สาม เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อ่า ตอนนี้ตัวแปร x เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นโฟกัสแค่สมการที่สอง สองกับสามนะ สองกับสาม เราจะกำจัด x ใช่ไหม เคยบอกไปแล้วว่าจะกำจัดออกไปก็ต้อง มันเป็นค่าบวกทั้งคู่ก็ต้องเอามาลบกันนั่นเองเนาะ โดยที่เอาสมการที่สามตั้ง เพราะสมการที่สามมีเลขสูงกว่าเนาะ แต่บางคนบอกว่าครูหนูเอาสมการสองขึ้นก่อนได้ไหม ก็ไม่ผิดเนาะ แต่ต้องดูดีๆอ่ะ เอาสมการที่สามตั้ง ลบด้วยสมการที่สอง อย่าลืมนะ เห็นไหม ถ้าเป็นสมการจะมีการวงเนาะ จะได้อะไร เอาไปลบกับสมการที่สอง เท่ากับ เอาสมการสามตั้งนะ ยี่สิบสี่ ลบห้า อ่ะ ตอนนี้เราได้แล้ว จัดการซิ ถ้าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวก ถอดวงเล็บได้เลย อีกฝั่งหนึ่ง เอาลบกระจายคูณเข้าไป เพราะเป็นการกระจายแบบแจกแจง สาม เอ็กซ์ เป็นค่าบวก อันนี้เป็นค่าลบ ก็ต้องได้ค่าลบ อันนี้ก็ค่าลบ เพราะว่าบวกคูณลบได้ลบ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการกำจัดก็จะหายไปแล้ว มีเงินสามบาทใช้ไปสามบาท โอ้ ตื่นเต้นอ่ะ เหลือแค่สมการ y ตัวเดียว รวมกันสิ มีเงินยี่สิบเอ็ดบาทใช้ไปสองบาทเหลือ สิบเก้า สิบเก้าคูณอยู่ย้ายไป หาร อืม หารด้วยสิบเก้า สิบเก้าหารสิบเก้าตอบอะไรเอ่ยเด็กๆ ตอบหนึ่งนั่นเอง เนาะ ทีนี้เราได้ค่าอะไรละ ค่า y เราก็เอาไปแทนเลยสิ แทน y เท่ากับหนึ่ง ในสมการไหนก็ได้สักสมการหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเลือก แต่ถ้าเลือกนี่จะเลือก สมการหนึ่งแล้วกัน อ่ะ แทนไป x ยังอยู่เหมือนเดิม บวกเจ็ดคูณหนึ่ง เท่ากับแปด เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด จากค่าบวกย้ายมาเป็นค่าลบ มีเงินแปดใช้ไปเจ็ดบาทเหลือหนึ่งบาท ดังนั้นคำตอบ ของระบบสมการ คือ คู่อันดับ อ่ะ x เป็นอะไรล่ะ ตอนนี้ x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นหนึ่ง เออ ทำถึงจึ้งมาก มาลองอีกวิธีหนึ่ง คือการแทนค่า ขออนุญาตดึงสมการ เราใช้วิธีที่สองไปแล้ว ต่อไปมาใช้วิธีที่สาม ใช้การแทนค่า เออ เอาสิ ถ้าเลือกจะให้ทำการแทนค่า นักเรียนจะเลือกข้อไหน ถ้าเป็นครูครูจะเลือกข้อ เลือกสมการที่หนึ่งนั่นเอง เนาะ ก็นี่ไง เราก็ย้ายทุกตัวไปเลย ให้มันเหลือแค่ x ตัวเดียว เพราะเราต้องการจะแทนเข้าไปไง เออ แทนเข้าไปไง นี่ ย้ายแล้ว เนาะ ได้มาแล้วเป็นสมการที่สามนั่นเอง ซิส เราก็เอาไปแทนไปเลยสิ ในสมการไหน หนึ่ง ก็ยังเทใจให้หนึ่งอยู่ อ่ะ แทนสิ แทนเข้าไป จะได้ นี่ไงตัว x ตัวแรกใช่ไหม แปด ลบ เจ็ด x อันเดิมก็เขียนไป เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ต้องทวงนะ เจ็ด x หรือเปล่า เจ็ดอะไร เจ็ด y จะซิส หนูต้องมีสตินะคะลูก อ่ะ แปดลบเจ็ด y บวก เจ็ด y เท่ากับ แปด จัดการซิ กลายเป็นอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน อ๋อ เราจะแทนในสมการที่หนึ่งไม่ได้ เพราะว่าเราใช้สมการที่หนึ่งไปแล้วในการทำสมการที่สาม ต้องแทนในตัวสมการที่ยังไม่ใช้เนาะทุกคน เออ อย่าเล่น ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เพราะฉะนั้นเราต้องแทนในสมการที่สอง อ่ะ ไปต่อ สามคูณกับแปดลบเจ็ด วาย บวกสอง วาย เท่ากับ ห้า รอบเนี้ยไม่ผิดแน่ๆ สามคูณแปด ยี่สิบสี่ สามคูณลบเจ็ดได้ลบยี่สิบเอ็ด y บวกสอง y เท่ากับห้า ตัวแปรกำจัดกับตัวแปร มีเงินเท่าไหร่ มีเงินยี่สิบเอ็ดใช้ไป มีเงินเท่าไหร่นะ มีเงินสองบาทใช้ไปยี่สิบเอ็ดบาท ก็ติดลบสิบเก้า ตัวเลขย้ายไปฝั่งตัวเลข จากบวกยี่สิบสี่ย้ายมาเป็นลบยี่สิบสี่ ลบสิบเก้า ลบสิบเก้าคูณย้ายไปหาร อ่ะ y เท่ากับหนึ่ง นะ เออ ต่อไปเราก็แทน y เท่ากับหนึ่ง ในสมการที่หาง่ายที่สุดคือสมการที่สามนั่นเองจะได้ อ่ะ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งนั่นเอง นี่ได้มาทั้งค่า x ค่า y แล้ว เฮ้ย มันคำตอบเหมือนกันเลย เพราะว่ามันคือโจทย์เดียวกัน จะคิดคำตอบยังไง สุดท้ายก็ต้องตอบเหมือนกัน เพราะโจทย์เดียวกัน ดังนั้นระบบสมการเชิงเส้นตัวแปรสองตัวแปร ดังนั้นคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นทุกคน ใครไม่มีสติโปรดบอก คือ คู่อันดับหนึ่ง หนึ่งนั่นเอง จบ Happy Ending.